สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กองค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะมื้อนี้เลขออกแล้วค่ะ แม่กองเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะเมื่อคืนนี้ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปขุดปวกเนาะค่ะ ไปหาขุดปวกได้กระจกได้เสียมได้กระสอบเนาะค่ะ ไปในป่าในดงเพิ่นว่าค่ะ ไปขุดแล้วไปพ้อจอมปลวกใหญ่โพนปลวกใหญ่เพิ่นว่า กำลังสิขุดเพิ่นว่าค่ะ แล้วมีผู้เฒ่าผู้โวออกมาเนาะค่ะ แล้วก็มาบอกว่าอย่าขุดเด้อว่าซั่นบ่ให้ขุดค่ะ เพราะว่านี่มันบ่แม่นจอมปลวกมันเป็นบ้านว่าซั่นมันเป็นเฮือน แล้วเพิ่นก็ว่ามีบ้านเลขที่นำค่ะ แล้วบ้านเลขที่ตัวนั้นสิเป็นตัวใดเนาะค่ะสาวนิ้งก็บ่พลาดค่ะสาวนิ้งก็สิ พาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่กองพร้อมๆกันกับสาวหนิงค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่กองสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่กอง พร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปแม่กองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กองเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเลขออกเนาะค่ะ แล้วก็แม่กองเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเมื่อคืนนี้ล่าสุดเลยค่ะแม่กองฝันจังไดคะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็นอนเนาะประมาณ นอนตั้งหัวค่ำหุ่นดาบันก็บายพระแล้วก็นอนนอนแล้วก็ หลับไปแล้วก็ฝัน ฝันไปตะถิบทั่วแดนงวดแรกบัดนี้ก็หูเมียมาบัดนี้ก็มาตั้งหลักใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็นอนบัดนี้นอนก็หลับไปบัดนี้ก็ฝันว่า ล่ะไปขุดปวกมาให้ปลากิน
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปถือเสียมเลาะไปน้ำปลาน้ำรอนเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเลาะไป เลาะไปไปพ้อโพนปวกใหญ่ โอ้ยคือสิหลายๆเด้บัดนี้ปลาคือสิได้กินหลายอยู่ดอกว่า
ค่ะ
ก็เลยไปบัดนี้ไล่เสียมไปกับกระสอบ ไปล่ะสิไปขุด มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งบัดนี้ ยา ยายายาไหลยาว่าซั่น เฮียนอยู่ไดนี่เขาว่าโพนใหญ่นั่นเขาว่าเฮียนเขาเขาว่า
อืม เป็นจอมปลวกบ่คะ
เป็นจอมปลวกใหญ่
ค่ะ
บ้านนี้ อย่าเด้ออย่าขุดเด้อมีผู้อยู่อยู่ไดนี่บ้านไหนนี่เขาว่า
โอ้
แม่ก็เลยว่าเอ้าตาบ้านตาบ่นี่ว่าซั่นแม่นเขาว่า
ค่ะ
อย่ามาขุดใดคันขุดแล้วบ่ดีกันใดเขาว่า
อืม
เป็นหยังล่ะตาตาอยู่พ้นซำบ่ตา บ้านกูไรนี่ ตาก็เลยว่าบัดนี้
โอ้
แม่ก็ว่าอุ้ย ผีแนวแนวนี้ว่า
ค่ะ
ผีแนวแนวนี้มีฮอดบ้านเลขที่ไรเขาว่า
อืม
บ้านเลขที่ โอ้ยมาบอกเป็นตาย้านแต่บ้านผีแล้วในความฝันเนาะ
ค่ะ
แม่ก็ฝันแบบสั้นๆนี่ล่ะก็เลยบัดนี้ก็เลยว่าบ้านผีคักๆว่า
ค่ะ อืม
ก็เลยซ่อมเบิ่งตานั่นอย่าไหลบอกเขาไว้เด้อผู้ใดสิมาขุดปวกนี่ บ้านข่อยไหลเขาว่าบ้านตาไหลนี่เขาว่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ มีฮอดบ้านเลขที่ไหลว่าซั่น
ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ตาแม่ก็เลยว่า974ว่าซั่น
974
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น974เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยแม่ว่าในความฝันผีคักๆแม่ว่า
ค่ะ
ผีคักๆแบบผมกะสีอันย้องๆลำๆสียาวๆนี่เฒ่านี่ก็ได้เฒ่าแล้วได้
ค่ะ
เฒ่าหลังสีกองๆบัดหนึ่งนี่
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะค่ะ
บาดแม่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ย
ค่ะ
บาดนี้ แม่ก็เลยสะดุ้งขึ้นบาดนี้ความฝันแม่นั่น
ค่ะ
บาดก็เลยว่าตาตาว่าตา ฝันอีกแล้วว่าซั่น
อืม
แนวเจ้าไปขุดปวกข่อยก็บ่ได้ไปนำเจ้าจักเที่ยแม่ว่าเว้ากับตาน่ะนะมีแต่ตาไปขุดมาให้ปลาอยู่สา
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ข่อยฝันว่าข่อยได้ไปขุดป่าเอาขุดปวก
ค่ะ
ข่อยละอันไปเห็นผู้เฒ่าข่อยว่าสิขุดแล้วเขาว่าอย่าไหลอย่าไหลอย่าขุดไหล บ้านคนไหนนี่เขาว่า
อืม
แหนมเบิ่งมันบ่แม่นคนในตาแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้ ข่อยก็ย้านบาดนี้มีฮอดบ้านเลขที่เพิ่นไหนเพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่น
อืม ค่ะ
บ้านอันข่อยก็เลยถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่974เขาว่า
974เนาะค่ะ มีฮอดบ้านเลขที่แสดงว่าหม้องหั้นเป็นหม้องอยู่ของเพิ่นเนาะคุณแม่ค่ะ
แม่น
เป็นหม้องอยู่ของเพิ่นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทานก็ได้เนาะ
แม่น
ในป่าหั้นค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ได้ฝันเกี่ยวเนาะค่ะ
แม่น
พอตื่นขึ้นมาก็คุยกันกับคุณตาบ่คะ
แม่น
เว้ากันคุยกันเว้าสู่กันฟังเนาะ
บอกกับคุณตา
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่แม่ก็มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นก็ฝันบ่ยาวเนาะฝันสั้นๆค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลขออกก็ได้คุณแม่บ่แน่ค่ะ เพิ่นอาจสิมาบอกเลขก็ได้เนาะค่ะ อาจสิมาให้โชคให้ลาภให้รางวัลใหญ่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมจะตีเอาจากความฝันของ คุณแม่ก็สามารถตีได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะค่ะ แต่ว่า สาวหนิงก็สิเอาตามที่คุณแม่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เอาตามที่คุณแม่เพิ่นฝันเพิ่นให้ตัวเลขมาเพิ่นฝันเห็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ947เพิ่นว่าคุ้มเดียวแขนๆค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นอายุของแม่กองกับอายุจักปีคะแม่กอง
65
64บ่แม่นบ่คะที่เคยถาม
64นั่นอัน
มันเต็ม 64ย่าง 65 เนาะค่ะ64ย่าง65ค่ะ
มันเต็มแล้ว 65ก็มาแล้ว
เป็นอายุของแม่กองเนาะค่ะเทื่อผู้ใดแบบว่าถามอายุเนาะค่ะสาวนิ้งก็สิถามให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขที่ผีบอกเนาะค่ะบัดนี้ที่ก็เป็น947ค่ะ947คุ้มเดียวค่ะ ค่ะ ถ้าผู้ใดสิตีก็ตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปได้พูดคุยกันได้เนาะค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณแม่กองหลายๆค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขบ่แพงความฝันเนาะค่ะ มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่กองเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นี้เนาะค่ะ ก็คือมื้อนี้ล่ะค่ะเลขออกเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่กองหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ แม่กองเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ฝันว่าผีผู้เฒ่าบอกเลขอยู่จอมปลวกเนาะค่ะ เลขของเพิ่นที่ผีผู้เฒ่าบอกเลขอยู่จอมปลวกค่ะ ก็คือ947 947ที่สาวหนิงวงกลมให้เนาะค่ะ เป็นเลข3โตเขียนแคนค่ะ ค่ะ แล้วก็94 94นี่เป็นเลขตัดค่ะ47 47เป็นเลขตัดเนาะค่ะ97 97เป็นเลขตัดค่ะ ที่สาวหนิงตัดออกมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ในความฝันของเพิ่นโค้งสุดท้ายนี่ค่ะ3ตัวแขนๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่กองเบิดสุขูสุคนค่ะ อย่าลืมนะค่ะอย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ7กับ1เป็นตัวเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชม ตัดนำกลับนำหมุนนำค่ะ ตามที่สาวหนิงไหมาเนาะค่ะไหมาก็คือตัวตัดไห้ค่ะ ตัวตัดไห้แต่ว่า3ตัวแขนๆนี่เป็นตัวเลขของแม่กองที่เพิ่นฝันค่ะสาวหนิงก็ได้กระจายตัดออกมาให้มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่กองเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ